สวัสดีครับกลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับวันนี้เรากลับมากับการรีวิวนี่นะครับผม shodo-x นะครับเป็น volume 15 แล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก duketoystore ด้วยนะครับสามารถเข้าไป pre-order เล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ โอเคนี่นะครับนี่คือ Shodo volume ล่าสุดนะครับที่เพิ่งออกมานะครับนั่นคือ volume 15 แล้วนะครับ shodo-x นะครับก็มีตัวที่น่าสนใจอยู่ 2 ตัวนะครับที่ออกมาพร้อมๆกันในซีรีส์นะครับนั่นคือตัวของ Mask Rider Drive นะครับกับ Skyrider นะครับซึ่งก็ในยุคของยุคโชวะเนี่ยก็ตัวของที่เขาจะมาพร้อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยใกล้จะครบลายเต็มทนแล้วนะครับตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยก็จะเหลือแค่ตัว C Cross แล้วนะครับในเร็วๆนี้ผมว่าน่าจะออกตัวสุดท้ายมาให้เราได้ครบกันนะฮะสำหรับในลายยุคโชวะเดี๋ยวผมต้องกลับไปนับก่อนว่ายังขาดตัวไหนนะครับแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ C Cross ตัวสุดท้ายแล้วนะครับในงานของโชโดนะครับก็อย่างที่ผมเคยรีวิวกันมานะครับผมให้ดูกล่องของตัว Skyrider ด้วยนะครับซึ่งจริงๆเขามี2สีนะครับ2แบบซึ่งเป็นสีที่เข้มกว่าแต่วันนี้ผมเอาตัวสีเนี้ยมาให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ ตัวมอเตอร์ไซค์นะครับตัว Mask Rider Drive ซึ่งก็จะออกมากับ อีกตัวหนึ่งด้วยซึ่งตัวสีขาวผมไม่รู้จักชื่อนะครับแล้วก็จะมี part ของอาวุธที่เป็นตัวยางเนี่ย part ไฟ part อะไรเปลี่ยนมาให้กล่องด้วยซึ่งผมก็ไม่ได้เอามานะครับก็เอามาแค่ตัวหลักแล้วก็ตัวของ Skyrider และมอเตอร์ไซค์มารีวิวให้ชมกันนะครับในงานยุคหลังๆของโชโดนะครับก็ทำออกมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะมีการ re ของลายโชโดออกมาอีกนะครับซึ่งก็จะมีจุดขยับเพิ่มเข้าไปอีกซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยรอดูตอนของออกอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะลองหามารีวิวให้ชมกันซึ่งเรามาเริ่มที่ตัว Drive กันก่อนนะครับ Drive เนี่ยผมก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลายโชโดเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆนะครับแล้วก็ดูตัว Product เนี่ยผมว่ามันเกินราคาไปมากๆนะครับสำหรับเป็นงานแบบ Candy Toy แบบ งานกล่อง แบบประมาณ 200-300 อะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับของเล่นเด็กหรืออะไรเงี้ยซึ่งมัน คุณภาพแล้วก็ detail ของงานเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับเกินราคาจริงๆนะครับโมเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นโมที่เขาเรียกว่ารูปทรงหรือโมเดล 3D ของเขาเนี่ยน่าจะเป็น โมเดลกันกับตัวของ Figuarts เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เอามาปรับเป็นตัวโมของตัวเล็กออกมาผลิตขายนะครับซึ่งก็ detail เนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับตัวหัวเนี่ยก็ทำสีอะไรมาให้ครบแล้วนะครับยกเว้นแค่ตัวเข็มขัดที่ ไม่ทำสีอะไรมาให้เลยนะครับแต่ก็รวมๆเนี่ยพอมอง ผ่านๆเนี่ยในเรื่องของสีวัสดุหรืออะไรพวกนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สวยมากๆแล้ว เอามาตั้งเรียงกับ ลายโชโดเนี่ยถือว่าใช้ได้มากๆนะครับ แล้วก็ส่วนเบ้าขาเนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยถ้ามองเผินๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันจะคล้ายกับตัวของลาย Mask Rider ที่เป็น 2.0 เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้แล้วก็มากับลูกเล่นเดิมนะครับ ที่สามารถดึงจอย ขาลงมาได้1 step นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกลายของเล่นหนึ่งนะครับของ Mask Rider ที่คิดว่าถ้าใครที่งบไม่ได้ อยากจะเสียแบบ 2-3 พันเพื่อไปซื้อ Figuarts หรืออะไรอย่างเงี้ยในลายโชโดก็ยังเป็นอีกหนึ่งลายที่ผมมองว่าแนะนำให้ มาสะสมกันได้นะครับ ถือว่าไม่แย่เลยนะครับผม โอเคนี่นะครับ ตัวแรก Drive ที่ให้ดูไปแล้วก็มีอุปกรณ์เปลี่ยนก็คือ ตัวมือมาให้อีก6ชิ้นนะครับ ก็รวมๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ จุดขยับก็ action figure ทั่วไปแล้วกันนะครับในครั้งนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้รีวิวจุดขยับให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Mask Rider Drive นะครับเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ รุ่นพี่ยุคโชวะของเรา Sky Rider นะฮะซึ่งก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่รอมานานนะครับสำหรับแฟนๆในยุคโชวะนะครับ เพราะว่าเราลุ้นกันมากๆนะครับ ว่าลายโชโดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาว่าจะทำตัวยุคโชวะออกมาครบหรือเปล่านะครับ ก็ยังอุ่นใจนะครับที่ Skyrider ก็ยังทำออกมานะครับ สุดท้ายแล้วถ้า เหลืออีกไม่กี่ตัวก็จะครบกันแล้วนะครับสำหรับตัวลายโชวะ เรามาดูที่ตัว figure กันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว Skyrider นะฮะ ตัว figure เนี่ยผมมองว่าน่าแปลกใจนะครับในตัวของ Skyrider ผมรู้สึกว่าตัวโมเนี้ยมันกลับมีการ เปลี่ยนแปลงจากตัวโชโดรุ่นเก่าที่ยังไม่เป็น shodo X เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ผมมองว่า detail เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของเข็มขัดทำ detail มาได้ดีมากๆนะครับ แต่ว่า เรื่องหัว ผมก็มองว่า ก็ดีนะครับ แต่กลับรู้สึกว่ามันไม่สุดนะฮะมันไม่สุดนี่ตัวเสื้อก็มี texture นะครับ มันมีความที่ไม่สุดอยู่นะครับ เพราะผมรู้สึกว่าในลายโชวะก่อนหน้านี้ที่ทำออกมาหลาย ๆ ตัวผมว่ามันทำออกมาได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ตัว Skyrider ดูตัวงานมันดู drop ลงนะครับ ความ realistic ของโมเดลมันดูลดลงยังไงไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้ไม่ได้ลุ้นว่าให้มันสวยมากนะครับ ลุ้นให้มันออกครบมากกว่านะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็โมเดลก็จุดขยับเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ แต่ว่า texture อะไรเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามันสู้พวกตัวใหม่ๆ ไม่ได้นะครับ เนี่ยตัวอย่างตัวของ Rider Drive อะไรอย่างเงี้ยที่เขามีพวกโมเดล Figuarts ทำออกมาแล้ว ผมมองว่าเขาอาจจะเอาโมเดล ตัวเดียวกันมาทำต่อนะครับ แต่พอของ Skyrider ที่มันยังไม่มีพวกโม 2.0 หรืออะไรพวกนี้ออกมาแบบจริงจังเนี่ย ก็เลยยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าถามว่ารวมๆสวยไหมก็ถือว่าสวยนะครับแต่ที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยพวกทรงขาอะไรมันก็จะดูแบบ ประหลาดๆนิดนึงนะครับโอเคแล้วก็มาพร้อมมอเตอร์ไซค์นะครับมี เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ซูซูกินะครับ detail ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่รูปทรงแบบ ก็ไม่ได้หวือหวามากนะครับยังอยู่ในความแบบเรียบๆอยู่นะครับ นะครับก็เป็นการต่อประกอบที่ไม่มีคู่มือแล้วนะครับก่อนหน้านี้ในคู่มือของตัวกล่องเนี่ยก็จะ เราต้องฉีกตัวกล่องตัวแพ็คนี้ออกมานะครับเราจะมีคู่มืออยู่ข้างในนี้แต่ตอนนี้นั้นกลายเป็นว่าข้างในนี้ก็ไม่มีคู่มือไม่มีอะไรบอกแล้วนะครับเราต้องมโนเอาเองนะครับซึ่งหน้ากล่องเนี่ยก็จะมี ภาพแบบนี้ให้อยู่นะครับเป็นภาพเหมือน วิธีการประกอบซึ่ง ภาพมันเล็กมากนะครับเล็กมากๆแล้วเราก็ต้องมาลอง งมดูนะครับว่าจะประกอบเป็นมอไซค์ยังไงไม่มีวิธีประกอบแล้วนะครับก็แปลกมากๆนะครับสำหรับ ลายบันได ซึ่งลูกเล่นก็คือบิด ตัวแฮนด์ได้นะครับล้อหมุนได้ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็มีการ ยกขาตั้งขึ้นนะครับประมาณนี้เลยนะครับลูกเล่นของมอเตอร์ไซค์แต่ก็ แฟนๆลายโชวะที่เก็บมาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่า happy นะครับเพราะว่า อย่างน้อยก็เตรียมตัวที่จะครบลายแล้วก็ปิดลายสำหรับตัวโชวะกันได้แล้วนะครับประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลายที่ผมมองว่าก็ยังติดตามกันไปได้ยาวๆนะครับเพราะว่า ในของเฮเซ หรืออะไรพวกนี้ผมก็มองว่ามันก็ยังทำออกมาได้อยู่เรื่อยๆนะครับในลายของโชโดเนี่ยก็ยังน่าสะสมน่าเก็บอยู่นะครับ โอเคหลักๆประมาณนี้ครับสำหรับลาย shodo-x Vol.15 นะครับที่เอามารีวิวให้ชมกันสำหรับตัว Sky Rider แล้วก็ตัว Rider Drive นะครับประมาณนี้ครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับสามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้ที่นั่นนะครับ นี้ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ เย้